วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบผัดมะระกันค่ะ หมูกรอบพี่แกงซื้อมาครึ่งกิโลกรัมนะคะตอนนี้หมูกรอบแพงมากๆเลยค่ะทุกคน
ในส่วนของคน ก็รอ
กิโลละ600กว่า โอ้ my god นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ผัดหอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะทุกคน
แล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกจินแดงนะคะพริกจินดา
ตอนนี้พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเราเริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน ยังผัดต่อไปเรื่อยๆให้มันเป็นสีเหลืองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมอันนี้นะคะ เต้าซี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเต้าซี่สำเร็จรูปค่ะ มันจะมีเต้าซี่แบบที่เป็นถั่วๆ เป็นเม็ดสีดำๆ อันนั้นก็มีนะคะ แต่อันนั้นจะออกรสเค็มจัดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน อย่าลืม follow พี่แกงด้วยนะคะ ช่อง Sweet Day at Cha Sweet นะคะ ใส่หมูกรอบลงไปค่ะ
Wow.
คลุกเคล้าหมูกรอบให้เข้ากันกับเต้าซี่นะคะทุกคน
หอมมากๆเลยค่ะ
ใส่เหล้าจีนลงไปค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนพากอยู่ยังหิวเลยนะคะทุกคน กลิ่นดีมาก ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเหมือนจะเข้าไปในเนื้อหมูแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เติมมะระค่ะทุกคน มะระเราจะหั่นชิ้นใหญ่นะคะทุกคนแบบตามที่พี่แกง
เขานะคะ
หั่นเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็เติมน้ำนะคะ
ขาวนิดหน่อย
ให้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะทำให้มันงวดลงนะคะ กว่ามะระจะสุกนะคะทุกคน ก็ผัดไปแบบนี้สัก 2-3 รอบนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ
ฝาไว้สัก
วันนี้นะคะพี่แกงตั้งเวลาอยู่ที่ 15 นาทีนะคะ เพราะว่า
ใช้ไฟไม่
ทำหม้อใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็หมูกรอบชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็มาเติมน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เติมซีอิ๊วขาวด้วยนะคะทุกคน ใครจะใส่ผงปรุงรสหรือคนอร์ก็ได้นะคะ แต่ระวังมันจะเค็มนะคะทุกคน เพราะว่าตัวเต้าซี่ของเรามันเค็มอยู่แล้วนะคะทุกคน พี่แกงจะใส่น้ำแป้งข้าวโพดนะคะ เพิ่มความเหนียวหนืดกับ ให้กับตัวน้ำซอสนะคะ จะได้แบบว่า ตัวน้ำซอสเกาะอยู่ที่หมูแล้วก็มะระของเราค่ะ แต่ก็จะไม่ทำให้เหนียวจนเกินไปนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ
เหนียวนะคะจะอร่อยมากขึ้นค่ะ หอมมากเลยค่ะ แล้วเราจะใส่หอมด้วยนะคะ
Wow.
เสร็จแล้วค่ะ หมูกรอบผัดมะระของเรานะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นภาษาฮ่องกงก็อะไรนะป๊า
豆豉涼瓜火腩。
Yes. โอเคค่ะ ไปกินกันเลยนะคะ
2 hours later.
ขอบคุณที่รับชมค่ะ